คือเราอะพยายามพิสูจน์ทราบด้วยตัวเราเอง พลังงานที่ฝันดีฝันเด่นหรือว่าตัวฝันดีมีมันทำอะไรวะ
ความเชื่อแบบนี้เพราะทำเรื่องราวของกู้ภัยเสียสละก็มาพบเจอเรื่องประหลาดในชีวิต
คนเหาะได้พี่ว่ามันมีจริงไหม
คุณเคยเห็นเหรอ
เพราะเห็นดิ
ก็เป็นบุญตาแหละพูดอย่างเงี้ยแค่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากสสารเนี่ยถูกกำหนดมาให้เห็นแค่นั้น
เห็น
คุณเห็นภาพในหัวตัวเองนะ
ใช่มันขึ้นมาเป็นภาพว่าเฮ้ยมันเป็นพิธีสองศาสนา
ทุกอย่างถ้าอธิบายทางวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นเรื่องหนึ่ง
มันเหมือนคนขี้โม้แต่เวลาเห็นเองนะมึงเอ้ยพูดผีปีศาจเจอเนี่ยมึงตาย
ท่านไม่ได้มาโชว์อภินิหารเพื่อให้กราบสักการะท่านแต่ท่านบอกว่าพวกนี้มันมีอยู่จริง
หนุ่มคงกระพัน official ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันเป็นสะพานบุญในการอุดหนุนสินค้าจากคงกระพันสโตร์นะครับพวกเรารู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากนะครับและปัจจัยที่ท่านผู้ชมได้ทำบุญมานะครับก็จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารและสร้างศาสนสถานต่างๆรวมไปถึงช่วยเหลือพระสงฆ์หรือว่าเณรที่อาพาธนะครับช่วยเหลือการศึกษาของเด็กสร้างถนนสร้างสะพานและแน่นอนว่ายังมีการนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์ต่างๆอีกมากมายตามแต่วัตถุประสงค์ของวัตถุมงคลชนิดนั้นๆนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับว่าเงินส่วนหนึ่งก็จะถูกนำไปช่วยสร้างคอนเทนต์ดีๆที่มีคุณภาพในช่องหนุ่มคงกระพัน official อีกด้วยนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าวัตถุมงคลที่เราเลือกมานั้นเป็นของดีมีวัตถุประสงค์ที่ดีเพียงแค่ FC เข้ามาที่ LINE แอดบางอ้อหรือตาม QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้หรือคงกระพันสโตร์ท่านผู้ชมก็สามารถร่วมบุญกับเราได้ทันทีนะครับและผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเช่าวัตถุมงคลกับเราคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญและก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับผมหนุ่มคงกระพันขอบคุณมากครับ พี่กำลังมองถึงอย่างนี้นะเพราะว่าพอคุยกับเล็กกับใหญ่เนี่ยเล็กกับใหญ่จะให้คำจำกัดความนะสิ่งที่เรายังหาคำตอบไม่ได้เนี่ยนะว่าเป็นพลังงานนะคนโบราณอาจจะใช้คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะใช้เรื่องราวเกี่ยวกับเป็นเทพเจ้าเพราะเขาไม่รู้จะอธิบายเรื่องพลังงานนี้อย่างไร นะแต่เล็กใหญ่ใช้คำว่าพลังงานแต่ก็น่าจะเป็นเรื่องคล้ายๆกันบางทีเนี่ยถ้าเรากำหนดว่าเทพเจ้าคือองค์นี้องค์นี้องค์นี้ก็เป็น symbolic ที่เรากำหนดขึ้นมาว่าท่านเป็นอันนี้แต่จริงๆท่านเป็นพลังงานอะไรบางอย่าง
ใช่ขึ้นมา ใช่คืออันนี้มันเป็นภาพมาให้เราเห็นว่าอันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมอันนี้เป็นองค์พระพิฆเนศหน้าตาเป็นอย่างนี้
ที่มา ครับ
อันนี้กวนอูเป็นอย่างนี้นี่แต่เราอะถ้าแปลสภาพเป็นพลังงาน ถ้าคนหมู่มากคุณจะรับรู้ด้วยพลังงานแสงแดด คุณร้อนไหม
ร้อน
ลม
เย็น
คุณสัมผัสมืดสว่างนี่ก็คือพลังงานทุกคนอะรับรู้ด้วยพลังงานอยู่แล้วเราก็ได้รับเหมือนกันตอนนี้โลกอะพลังงานอะมันกำลังทำการแบ่งแยกให้ชัดเจนใครควรจะอยู่ในที่ไหน
มืดสว่าง ครับ
อย่างคนที่เขาเก่งหรือประสบความสำเร็จสูงๆเขาก็ได้รับพลังงานของเขา
อืม
คนที่นู่นนี่นั่นไม่เก่งพูดเก่ง
อืม อืม
ไม่มีอะไรแต่สามารถพูดเรียกทรัพย์ได้คุณคิดว่าพวกเนี้ยที่เราเห็นด้วยตาด้วยมนุษย์เราทุกคนอะ
อืม อืม อืมอืม
แล้วทำไมเราไม่บอกเขาแม่งมโน
อืม
แต่ไอสิ่งที่มองไม่เห็นอะอีกด้านหนึ่งของอีกมุมหนึ่งอะ
อืม
ไอ้พวกที่เขาเรียกว่าสิ่งที่เหนือธรรมชาติที่พลังงานจัดสรรให้มา
อืม
ในอีกรูปแบบหนึ่งอะ
อืม
มันก็มีคนเหาะได้พี่ว่ามันมีจริงไหม
คนเหาะได้อะคนเหาะ
เหมือนคนหลบลอยได้หรือแวบตัวไปเนี่ยไปเหมือนแบบไปเห็นตัวเลยเนี่ยกลับไปกลับมา
มีญาณแข็งแรง ก็เคยได้ยินเรื่องราวคือเรื่องพวกนี้มันฟังมาเยอะมากนะเวลาฟังเรื่องราวอ่ะคนเชื่อนี่เชื่อแบบเชื่อจริงๆเลย
แล้วพี่คิดว่าเขาจะทำให้เราเห็นทุกคนไหม
ไม่เอาง่ายๆอย่างแม่ชีบุญเรือนพี่เคยทำมาคุณแม่บุญเรือนเนี่ยที่ท่านมีอภิญญาญาณนะก็มีเรื่องราวการทดสอบว่าท่านสามารถแวบเข้าไปอยู่ในที่ที่หนึ่งศาลาแห่งหนึ่งได้ทั้งที่เขาล็อกประตูอะไรแน่นหนาเขาเป็นการทดสอบกันเลยมีหลายตาหลายคนที่พิสูจน์แล้วก็เกิดขึ้นแล้วอันนี้ก็เป็นตำนานเรื่องเล่าขานของวัดสัมพันธวงศ์อย่างเงี้ย ก็มีคนทำได้ที่เราเคยได้ยินแต่เจอกับตัวเนี่ยไม่มีแน่นอน
ใช่ก็เหมือนถ้าสมมติว่าผมเจอครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านสามารถแบบทำให้เห็นว่าหินลอยอยู่บนมือเราได้
เฮ้ย
อย่างเงี้ยคุณจะเชื่อไหม
คุณเคยเห็นเหรอ
เพราะเห็นดิแต่จะให้ผมถ่ายกล้องมาให้คนดูเหรอมันก็ไม่ใช่ แต่เราเห็นในหินลอยอยู่บนมือแล้วก็สามารถเรียกกลับไปทุบอย่างนี้ได้
โอ้โห คือหินลอยอย่างนี้เลยเหรอท่านแสดงให้ดูเหรอ
ใช่
เพราะ
บอกให้แบมือแล้วอธิษฐานแล้วก็วางหินอยู่บนมือแล้วก็ลอยขึ้นมาแล้วก็หมุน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 อยู่บนมือ
หินลอยหมุนอยู่บนมือด้วย
ใช่แล้วท่านก็เรียกกลับ เก็บใส่ย่าม
อันนี้คือพี่เชื่อว่าท่านไม่ได้ให้ทุกคนเห็นท่านรู้ว่าเล็กใหญ่เห็นได้
ใช่ แต่ถ้ามาเล่าให้ฟังทุกคนก็บอกโม ก็ใช่ไงก็บางสิ่งบางอย่างมันคือ secret มันคือความลับมันไม่สามารถที่จะให้ทุกคนเห็น
แล้วอยู่ๆท่านทำไมท่านแสดงให้ดูท่านบอกว่าไง
ผมเจอที่สนามบิน ผมก็ไม่ได้อะไรโอ้โหแต่แบบรู้สึกว่าในความพิเศษก็คือว่าทำไม เอวของท่านมีของเต็ม
ของเครื่องรางอะเหรอ
เครื่องรางเต็มเอวเดินผ่าน immigration ไอ้เครื่องเอ็กซเรย์ของเต็มตัวไม่ดัง
เอ้าเราต้องถอดกันยับเลยนะเวลา
เข็มคงเข็มขัดแม่ง
อุ้ยทำไมประคตของท่านการบินไทยทำให้ แล้วทำไมพอไปขึ้นเครื่องบินท่านได้นั่งอย่างนี้แล้วพอลงไปที่ภาคใต้ลงไปแล้วทำไมคนแบบ มารอรับท่านเยอะขนาดนี้แล้วพอเราไปคุยแล้วท่านบอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้มาหาท่านนะ แล้วเราไปแล้วเราได้รับความเมตตาจากท่าน แล้วท่านก็บอกว่า เคยเห็นไหมงาช้างแมมมอสแกะสลักเทพเพื่อเอาไว้ปราบผีเอาไปดู ให้ถือ ท่านไม่ได้มาโชว์อภินิหารเพื่อให้กราบสักการะท่านแต่ท่านบอกว่าพวกนี้มันมีอยู่จริงเคยเห็นนี่ไหม หินสิ่งนี้ลอยได้
แล้วก็ทำให้ดู
ใช่ และก็บอกด้วยคำตอบคือว่าอะไรบ้าง หินจากดาวอังคาร
อ้าวหินที่ลอยได้เนี่ยหินดาวอังคารแล้วท่านมีได้ไงอ่ะ
นาซาเอามาให้ท่าน
เฮ้ย อเมริกา
ก็เล่าให้ฟังแค่นี้ไง
ผมอยากรู้จักพระอาจารย์ท่านนี้แล้วเดี๋ยวจะถามหลังไมค์
นอกรอบ
นอกรอบไม่ต้องเล่าว่าเป็นท่านไหนแต่มี
มี
บางสิ่งที่เห็นเนี่ยเวลาเล่าอย่างเงี้ย มันเหมือนคนขี้โม้แต่เวลาเห็นเองนะมึงเอ้ยยันที่เขาสักน้ำมันเนี่ยบนกระหม่อมเนี่ยแล้วลอยขึ้นมาให้เราเห็นเนี่ย
เฮ้ย คุณเห็นในคนอื่นเขาไม่เห็นนะสิ
ก็ช่างเขาดิ
เล็กมีพลังงานน่ะ
ไม่ก็ถือว่าก็เป็นบุญตาแหละพวกอย่างเงี้ยแค่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากแต่อีกอันนึงที่ผมเจอก็คือสมิง
เฮ้ย
ออกมาเขาใส่ในหลอดแต่ตรงที่เราเห็นนะไม่เท่าไหร่แต่สิ่งที่เราเห็นข้างในเนี่ย มันเจ๋งมากอะคำว่าสมิงคือแบบดุดันแบบ
เสือ
แต่มันคืออาคมมันคือแบบสามารถที่แบบมองปุ๊บแล้วมึงตายอ่ะ หยุดให้เขาแดกเลยอย่างนั้นอ่ะ คือมันเป็นแบบมันเป็นยันที่แบบเขาเรียกว่าแบบมันฉมังมากฉะนั้นเนี่ยพูดผีปีศาจเจอเนี่ยมึงตายคืออันนี้ก็ว่าเป็นตามเรื่องนะตามที่เราเห็นแต่แบบคือที่เล่าเนี่ยพยายามจะย้ำอีกทีว่าเราไม่ได้อุปโลกพูดเพราะอุปโลกพูดไปมันก็ไม่มีประโยชน์คือเล่าสู่กันฟังว่าสิ่งที่เวลาเราเห็นเนี่ยกับสิ่งที่เรียกว่ามีพลังงานเนี่ยมันแบบ โอ้โหมันเจ๋งอะ
วันนี้ที่เรามาคุยกันน่ะไม่ใช่ว่าผมอะ อะไรทั้งสิ้นแต่ผมแค่อยากจะบอกมุมมองและในเรื่องของความเชื่อว่าไอ้สายมู คุณไม่เจอกับตัวคุณไม่รู้ผมเชื่อว่ามันมี มูของผมคือพลังงาน
เราใช้คำว่าพลังงานนะสำหรับเล็กใหญ่คือพลังงาน
เพราะว่าผมเชื่อว่าในทุกอย่างในโลกเนี่ยถ้าเกิดสิ่งที่เหนือการจับต้องด้วยเนื้อตาหรือความรู้สึกเนี่ยมันก็จะมองในมุมของการอุปโลกก็ได้ในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆที่ทำให้เราเหนือกว่าคนอื่นพิเศษแต่ในมุมผมมองว่าในเมื่อ เรายังอยู่ในโลกที่มีความหลากหลายทางความคิดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเป็นกลางได้มากที่สุดเลยคือคำว่าพลังงาน
ครับ ครับ
เพราะว่าพลังงานเนี่ยมันคือสิ่งที่จับต้องได้พลังงานลมพลังงานแสงพลังงานทุกอย่างเนี่ยมันล้วนแล้วแต่มีปฏิกิริยาต่อความเป็นไปของมนุษย์
ทุกอย่างถ้าอธิบายทางวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้าเรามองอีก
ถ้ามองอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพลังงานบางอย่าง
คือเราอะพยายามพิสูจน์ทราบด้วยตัวเราเอง ในสิ่งที่เกิดขึ้นของคำว่าพลังงาน
ครับ
พลังงานที่ฝันดีฝันเด่นหรือว่าตัวฝันดีมี มันทำอะไรวะ ก็คือเขาเรียกว่าผู้ถูกเลือกผมไม่ได้เป็นเทพเพียงแต่ซัมติงบางอย่างพลังงานมันได้เปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้า
ครับ
ที่เข้ามาในสมองของเราก็ได้
ครับ
แล้วก็ทำให้เราเห็นภาพที่ส่งความถี่มาพลังงานให้สติเรา มันเป็นแบบนี้มากกว่า
ทุกอย่างมันไม่ได้มาฟรีๆพี่มันได้มาต้องแลกไป
เอ้าแล้วแลกยังไง
ก็ตอนแรกที่เราเริ่มเห็นต่างๆเห็นดวงชะตาชีวิตคนอื่นเดินมาเนี่ยสมมุติเห็นพี่มาแม่ง เดี๋ยวอีก2 วันเนี่ยเดี๋ยวพี่ต้องล้มขาหักแน่เลยก็ไปบอกเขาพอบอกปุ๊บเขาก็เกิดขึ้นนั่นแหละแต่แบ่งกูมาครึ่งหนึ่งกูว่าเดี๋ยวรถชนถังขยะบ้างเดี๋ยวรถยางแตกนกบินมาชนรถอย่างเงี้ยจนแบบพี่มันอะไรวะ
โบราณก็พูดไว้ไง
ว่า
การที่เราไปรู้ดวงชะตาคนอื่นไปดูดวงทำนายชะตาให้คนอื่นเป็นการเอาความลับสวรรค์มาเปิดคุณก็ต้องรับไปด้วย
ตอนนั้นไม่รู้เพราะเป็นวัยรุ่นเราก็พูดไปเรื่อยทีเราก็แบบว่าเรียนรู้จากอะไรอ่ะพอพูดเสร็จ
คือเราไม่ได้เป็นเหมือนผู้ที่มาศึกษาโดยตรงที่จะมาเป็นอ่ะคือเราก็เป็นดารานักแสดงเป็นนักร้องอ่ะไม่ได้แบบมีธงในชีวิตว่าฉันจะต้องเป็นหมอดูหรือว่าเป็นอะไรหรือจะต้องมีอะไรเพื่อให้คนมากราบสักการะไหว้เราอะไรอย่างนี้ไงแล้วก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าต้องมาทำนายทายทัก เพื่อให้สื่อไปลงแล้วแบบถ้าโพะเข้ามาก็ดังเลยอะไรอย่างนี้ไงอย่างบางคนมันก็จะทำอย่างนั้นเลยนะผมเชื่อความ special ของคนอ่ะมันไม่เหมือนกันแต่ถ้าถามว่าอ้าวถ้าแบบนี้มันก็ต้องรู้เดี๋ยวว่าหวยจะออกเลขอะไร ไม่ใช่ ตรรกะประหลาด ถามว่าทำไมอ่ะจะต้องพูดแต่เรื่องทุกข์ให้เขาทำไมเราไม่พูดเฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยจะรวยแล้วเดี๋ยวจะมีความสุขจะมีอะไร พลังงานมันตอบว่าอะไรป่ะ พอเวลาบอกความสุขเขาจะสนใจมึงเหรอ
ก็จริง
ทุกอย่างสสารเนี่ยถูกกำหนดมาให้เห็นแค่นั้นมันถูกกำหนดมาหมดแล้ว
เรื่องราวแบบนี้ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ผมเคารพการตัดสินใจของทุกคนเขามีความเชื่อแบบนี้เพราะอะไรมันต้องมีที่มาที่ไปเนี่ยวันนี้เรามาคุยกับเล็กใหญ่เรารู้เลยอ๋อมีมาตั้งแต่ แม่ ถูกไหมแล้วก็ เติบโตมาในครอบครัวแบบนี้ถึงมีพื้นความคิดแบบนี้แล้วสุดท้ายพอมา ทำเรื่องราวของกู้ภัยเสียสละก็มาพบเจอเรื่องประหลาดในชีวิตต่างๆนานาแล้วถ้าคุณเป็นเล็กคุณเป็นใหญ่คุณจะไม่เชื่อเรื่องพลังงานถ้าคุณเจอแบบนี้ถูกไหมอยู่ๆเฮ้ยทำไมเรารู้เรื่องนั้นเรื่องนี้นี่ยังเล่าไม่ถึงครึ่งเลยนะเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวที่ไปเจอในระหว่างทำอ่ะ
มันยังมีอีกเยอะอะ
แล้วคุณความซนของคุณสองคนอ่ะมันทำให้ไปพบเจอมากขึ้นเพราะเขาชอบทดสอบ
อันนี้มาถึงเมื่อกี้ที่มาเจอพี่ที่นั่งข้างใน ผมเลี้ยวรถเข้ามาเนี่ย ยังไม่เห็นยักษ์บอกพี่ผมเข้ามาเนี่ยผมขนลุกผมพูดเลยอ่ะพี่ทำไมที่เนี่ยผมเข้ามาผมเห็นยักษ์ยืนคุม องค์เบ้อเริ่มเลย
จริงปะเนี่ย
ยืนคล่อมบนเนี้ย
จริงปะ
จริงเลย
นี่ผมไม่ได้มีท่านคนเดียวนะ มีที่ห้องผมอีก
นั่นแหละองค์ดำอ่ะ
เต็มไปหมดเลย
องค์ดำๆอ่ะเพราะผมเลี้ยวเข้ามาเฮ้ยโอ้ที่นี่มียักษ์
เอ้านี่อย่างเล็กเนี่ยบางทีไปเห็นยักษ์ที่พี่ติ๊กกลิ่นสีอย่างเงี้ยถูกไหม
ใช่
อ่ะตอนนั้นคืออยู่ๆทำไมไปเห็นตอนนั้น
ไปถ่ายรายการกับพี่ติ๊กที่ไหนสักที่หนึ่งแหละแล้วพี่ติ๊กนั่งรถเหมือนติดรถกลับมาด้วย
ครับ
แล้วผมก็นั่งไปเสร็จก็ พี่ติ๊กมีบูชาหรือว่านับถือยักษ์ด้วยเหรอ ตามสไตล์ยักษ์เหี้ยอะไร เสร็จแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวพี่อ่ะเดี๋ยวจะได้นี่นะเป็นเหมือนกับกระบองอ่ะกระท่อนผมจะทำกระบองอะไรขนาดนี้แหละ โอ้ยกระบองเหี้ยอะไรไม่มีหรอก
คุณเห็นอะไรตอนนั้นอ่ะ
ผมเห็นยักษ์แต่เวลาวิธีการเห็นเนี่ยการเห็นยักษ์หรือว่าการเห็นสิ่งที่เรียกว่าเหนือธรรมชาติเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่เหมือนกับเราดูหนังที่แบบว่าจะมาแบบว้าเห็นขี่คอมาไม่ใช่แต่เป็นพลังงานที่รู้บ่งบอกสถานะว่านี่ยักษ์นี่ฤาษีนี่
ยักษ์เอ้ยยักษ์
เทพอะไรประมาณนี้
ก็คือเห็นพี่ติ๊กแต่มีพลังงานบอกว่า เฮ้ยทำไมมียักษ์
พอวันรุ่งขึ้นเขาโทรมาหาผมอีกวันหนึ่งไอ้เล็ก เนี่ยมีคนเขามาให้กระบองกูอ่ะแม่งมึงอะไรของมึงวะเนี่ย แล้วผมก็มาหาแกที่บ้าน มาดูโอ้โหแกก็เนี่ยแหละแล้วก็จนที่เขามีคนมาทักว่าแกปีปู่ฤาษีตาไฟ
ใช่
แต่พอดีช่วงนั้นก็ห่างแต่วันก่อนเมื่อเดือนที่แล้วไปเจอแกที่ Workpoint ทีหนึ่งแกก็เฮ้ยไอ้เล็กเว้ยเดี๋ยวนี้แกก็ ถือว่า number one ของที่มีมาอยู่แล้วอ่ะพี่มันเรียกว่ามันแรง
พี่ติ๊กก็ใช้คำคล้ายๆกับเล็กใหญ่ก็คือพี่ติ๊กชอบใช้คำว่าสัญญาณ มันคือสัญญาณอะไรนี่มันเป็นสัญญาณนี้สัญญาณนี้แต่พี่เชื่อว่าสัญญาณนั้นน่ะคือพลังงานเหมือนกับที่เล็กกับใหญ่สื่อสารออกมาเพียงแต่ว่าใช้คำคนละคำเท่านั้นเอง
ไอ้พลังงานเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยมันเป็นที่พี่บอกอะคือผมอะหมอลักษณ์เนี่ย
ครับ
เคยเอามาให้ลอง
ครับ
ก็หยิบมาเขาบอกอ่ะวางในมือ เราก็บอกไม่รู้อะไร ห่อผ้า แล้วก็จะจับแล้วก็ถามคุณเห็นอะไร ถามผมอ่ะ ผมก็บอก ผมเห็น เป็นเหมือนพระผงหน้าคล้ายๆเหมือนยักษ์ และหลังจากนั้นมันก็เป็นภาพขึ้นมา
คุณเห็นภาพในหัวตัวเองนะ
ใช่มันขึ้นมาเป็นภาพว่าเฮ้ยมันเป็นพิธีสองศาสนา เฮ้ยมันเป็นของโบราณแล้วเราก็เห็นไอ้คนที่ถืออันเนี้ย จะใส่อยู่ในมือหรือคอหรืออมไว้ในปาก แล้วถือดาบแต่ไม่ได้เป็นคนฟัน เป็นคนสั่งให้ไป ก็แสดงว่าเป็นแม่ทัพ ผมก็พูดไปอย่างเงี้ยแก
แล้วแกว่าไง
แล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยพี่มัน feeling ของผมมันเหมือนพระเนี่ยอันเนี้ยสร้างอยู่ในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมัน
เฮ้ย
ผมพูดอย่างนี้นะผมก็พูดเนี่ยผมมีความรู้สึกแบบนี้จริงๆนะและสร้างสองศาสนาสองพิธีกรรม
ครับ
แล้วคนที่จะมีได้เนี่ยก็คือต้องเป็นพวกที่มีอำนาจต้องเป็นพวกรัฐมนตรีหรือเป็นอธิบดี
ชั้นนำอ่ะ
ต้องมีอำนาจ
สูงศักดิ์
ไม่สามารถอยู่กับคนบุคคลทั่วไปได้เพราะมันอำนาจของเขาอ่ะมันต้องอยู่แบบนั้น มาอยู่แบบ นายอิน
ไม่ได้
ไม่ได้อย่างเงี้ย
บารมีไม่ถึง
เขาก็ หยิบมาเขาก็เปิดซองให้ดู เปิดถุง
เป็น
พระที่หน้าเหมือนยักษ์พระในสมัยยุคพระเจ้าชัยวรมันอ่ะ
อ๋อรู้ละเป็น
ทรงจะแบบทรงโบราณ
เหลี่ยมๆเป็นเหมือนเทพเป็นศิลปะทางเขมร
ศิลปะ
แบบนั้น
แล้วแกก็เก็บแล้วบอกเอาไม่ให้ผมเหรอ <laughs> ก็บอกไม่ให้เขาเก็บใส่กระเป๋าค่ะ
ของดีเยอะอาจารย์ลักษณ์
อาจารย์ลักษณ์
เอาแล้วแกถามเราเพื่ออะไรเพื่อจะ
ฮัลโหล test
เพื่อ test ว่าเราเห็นเรารู้ไหม
แล้วพอเขายื่นมาอีกอันหนึ่งอีกถุงหนึ่งผมจับปุ๊บอาจารย์ผมไม่เอา เพราะ feeling คืออะไรป่ะทำให้ผมหมดแรง มันเป็นหิน หินบางตัวผมไม่สามารถ ถือได้
อ๋อ
ที่มันเป็นหินที่แบบบางตัวที่มันเป็นแบบ เป็นโลหะผสมแล้วเราจะรู้สึก
อ่อนแรง
ปวดช็อตเหมือนช็อตอะเหมือนช็อตอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอาจารย์ว่าไงทีนี้
ก็คืนอาจารย์ไปเดี๋ยวอาจารย์เขาก็หยิบมาอันนี้เป็นหินจากดาวอังคารอันนี้
อีกแล้วนั่นแหละจะมีเยอะ
พวกเนี้ย
แล้วของผมก็เอาพระมาใส่ในมืออ่ะลองกำซิปุ๊บผมก็โอ้ย เห็นอ๋อเป็นอย่างนี้ครับ1 2 3 4เอาคืนปุ๊บถูกต้อง
เล็กก็ไปรู้ด้วยเหรอว่าพอกำปุ๊บพระอะไร1 2 3 4
ใช่เขาจะให้เห็นในหัวเลยอ่ะอ๋อเป็นอย่างนี้ผมก็พูดตามที่เห็นเลยนะเป็นอย่างนี้นะด้านหน้ามีแม่น้ำนะด้านหลังเป็นที่ทึบๆเหมือนเป็นภูเขานี่นะแล้วคนที่ถือเนี่ยเป็นคนที่มีแบบว่าบุญบารมีเยอะนู่นนี่นั่นตอนที่ทำ
มันจะเป็นฉาก ภาพขึ้นมา
มีคนที่มีพลังงานแบบนี้แล้วพยายามโทรหาผมมากเลยแล้วก็บอกว่าเขาสามารถทำแบบนี้ได้
แต่เรื่องที่เราเห็นอะไรพวกนี้พี่มันเห็นแต่มันก็ลุ้นกับการที่พูดไปแล้วเนี่ยจะโดนเขาด่า
คุณไม่ต้องห่วงคนช่องนี้เนี่ยเข้าใจดีทุกอย่าง
เรื่องหมู่ผมอีก
ไม่เชื่อไม่ลบหลู่แน่นอนคนช่อง
อัน
<laughs> ไม่กล้าเลยมารู้
นี้
นี้ของจริงเลยว่าเรื่องหมู่
เลย
ผมมีโอกาสได้ไปร่วมพิธีปลุกเสกพระที่อยุธยา
อ่า
วัดที่พม่าไปตั้งฐานตอนที่มาแล้วก็ไม่เผาวัดที่มีพระทรงเครื่องที่พม่าไปตั้งฐานอะ
อืม เออ เออ
ไปตั้งเป็นกองทัพแล้วไม่เผา
เดี๋ยวนะ
วัด
อยู่ตรงค่ายสีกุกเหรอ
ตรงข้ามสะพาน ไม่ใช่อ่ะไม่เป็นไรย้อนกลับมาไปทำพิธีปลุกเสกพระ
เนี่ย
ก็เข้าไปนั่งเขาก็มีพระเกจิอาจารย์
ใหญ่ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
มันแยกกันไปอ่ะบางทีเราอยากไปนู่นไปนี่แล้วก็แยกกัน
อืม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 
แต่นี่ไปเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีเหตุให้ต้องไปเพราะว่ารู้จักกับแม่ของภูริ
ไป
อ่า
คุณแม่
ครับ
แล้วคุณแม่ก็รู้จักกับพระอาจารย์
ครับ
อีกท่านหนึ่งก็แบบนั่งไหว้แล้วก็นั่งอยู่ในพิธีปลุกเสกเราอะก้มไหว้อย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแล้วสิ่งที่เราเห็นนะเราไม่ชำเลืองตาขึ้นเพราะถูกเหมือนถูกกดเว้ย
เออเออ เออฮะ
อย่างนี้ เป็นการเหมือนกับเดินผ่านข้างหน้าเราแล้วเราเหมือนว่าอย่างเงี้ย
อืม
เห็นรองเท้าที่เหมือนถักด้วยทอง
รองเท้าแบบที่ไม่ใช่คนธรรมดาใส่
ใช่ใช่
ต้องเป็นคนที่มีหน่อเนื้อพระบรมวงศานุวงศ์รองเท้าแบบสวยๆ
ใช่ ถูกต้องแล้วเป็นทองถักอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
เดินแล้วระหว่างคือสิ่งที่เราเห็นปุ๊บ คืออันนั้นก็ Amazing อยู่แล้ว
แต่รู้สึกเหมือนมีคนกดไว้ไม่ให้เราเงยขึ้นมามองเหรอ
ไม่ใช่กดโดยคนกด
เออ
แต่เป็นรู้สึกว่า เรามิควรที่จะเงยหน้าขึ้นมา
อ่า อ่า
ต้องใช้คำนั้น
อ่าอ่า
แต่สิ่งที่ Amazing Double ไปก็คือกลิ่นที่ไม่ใช่น้ำหอม
อืม
ไม่ใช่ดอกไม้
อืม
ไม่ใช่อะไรเลยแต่มันเป็นกลิ่นหอมที่แบบมันไม่ได้หอมแบบโอ้โหดาวิดอฟเลยนะแต่มันแบบมันละมุนมากมันไม่ได้ดมเพื่อให้มีกลิ่นสัมผัสแต่มันเข้าไปถึงเซนส์
อืม อืมอืมเออ เออเออ อืม อืมอืมอืม
ในโสตประสาทว่าเนี่ยแม่งเคลิ้มมันแบบมันสบายเป็นครั้งแรกที่เราได้กลิ่นเขาเรียกว่าหอมเนื้อนาบุญ
ครับ เออ เฮ้ยกลิ่นเนื้อนาบุญ
ใช่
เออ
กลิ่นกษัตริย์อ่ะเฮ้ยเนี่ยแม่งคนมีบุญอ่ะเข้าใจป่ะ
เออเออเออเข้าใจ
แค่ดมก็รู้สึกว่ากูเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เหมือนอยู่ท่ามกลางของแบบ
เออเออเออ
ความใสสว่างอ่ะ
เออ
อันนั้นแหละเป็นอีกครั้งหนึ่งที่แบบแม่งเจ๋ง
พิธีปลุกเสกวัตถุมงคล
ใช่
แล้วได้มามั้งเปล่าอ่ะ
ได้แต่ผมก็เก็บไว้ไหนแล้วว่างั้นนั่นแหละ
<laughs> ก็นั่นก็ต้องของดีสิ
ใช่
เออ
อันนั้นแหละคือเป็นแบบ
ครั้งแรกที่เรารู้สึก
Amazing ที่เล่าอย่างนี้เพราะได้รู้ว่าเราก็เป็นนักทดลอง
อืม
แต่เราไม่ที่แบบว่ากูจะสุดโต่งจนแบบไม่ฟังใครเลยไม่เราก็แค่อยากรู้ว่า
อืม
เฮ้ยมันจริงเหรอวะ
เออ
จริงๆแล้วก็เรื่องของพลังงานการเห็นเนี่ยที่จะไม่พูด
คนส่วนใหญ่ที่เป็นแบบเนี้ยที่มีแบบเนี้ยเขาจะไม่พูด
อืม
นอกจากอยู่สายเดียวกัน
อ๋อ
เขาถึงจะเล่ากัน
อ่า
เหมือนคนชอบดูรถก็จะดูรายการรถถ้าสมมติสายมูเขาก็จะไปดูมูทางนู้นเลยหรือถ้าสายจิตวิญญาณเขาจะนี่หรือว่าถ้าสายในเรื่องของพลังงานเขาก็จะดูกันเพราะว่าเขามีประสบการณ์แบบนี้แต่ที่บางอย่างเราไม่สามารถพูดให้กับคนดู
ครับ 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 อืม
หรือพูดให้ได้ทั้งหมดผมยังไม่มีใจที่เหี้ยมหาญพอที่จะให้คนมาดูถูกและปรามาสผม
อืม
ว่ามึงมาหากินกับสิ่งนี้เหรอเฮ้ยฝันดีฝันเด่นมันตกอับถึงขั้นที่จะต้องมานี้
อืม
ผันตัวเองมาเป็นมู
เปล่า แต่สิ่งที่เรากำลังพูดเดี๋ยวผมพูดกับพี่ว่าไอ้คำว่า คุณไม่เจอกับตัวคุณไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงผมก็เลยจะมาเล่าให้คุณว่าตัวผมอะรู้ว่าอยากจะอะไร
สมมติดูของพี่อย่างเงี้ยเมื่อกี้ที่ก่อนที่อันนี้ เมื่อกี้ก็เห็นอันหนึ่ง ของพี่ เป็นยันที่ทำจากเหมือนแผ่นทอง เดี๋ยวพี่จะได้ แผ่นหนึ่งขนาดนี้ แล้วก็จะเขียนเป็นเหมือนกับเป็นขึ้นมาอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ตีเป็นสี่เหลี่ยมข้างในมีทั้งหมด6ช่องแล้วจะมีเขียนอักขระทั้งหมดเลย
คุณรู้จริง ผมบอกเลย ผมกำลังจะได้
จริงอ่ะ
จริงๆ เพราะผมขอ
นั้นพี่รับแผ่นนี้ไปก่อน
ไม่ใช่จริงๆ ผมกำลังจะได้เพราะผมขออาจารย์ไว้ผมขอพระไว้
อ๋อเหรอ
เรื่องนี้เล็กไม่มีทางรู้ผมไปช่วยทำบุญที่วัดหนึ่งที่เก่งเรื่องยันมากท่านบอกว่าเก็บไว้ให้แล้วแต่ผมยังไม่ได้นะผมยังไม่ได้แต่พอพูดขึ้นมาปุ๊บผมตอบนี้ได้เลยว่าใช่เลยเพราะผมขอท่านคือท่านเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ของการสืบสานวิชาจาก ตักกศิลาแห่งเนี้ยแล้วก็ท่านเขียนได้คนเดียวแล้วผมบอกว่าผมขอยันเนี่ยผมอยากได้มากเลยพอพูดปุ๊บเขาบอกเก็บไว้ให้แล้ว
ให้เห็นอยู่
เนี่ยเห็นไหมมัน
ก็พี่อยากให้พิสูจน์ก็ไม่รู้ก็แค่พูดก่อน
<laughs> ตอบยากนะตอบยากนะ
ผมถามพี่ว่ามนุษย์ต่างดาวขอเปลี่ยนเรื่องมาอันนี้เลยว่าพี่ว่ามีจริงไหม
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ